นายภูมิธรรมเวชยชัย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้เปิดงานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP หลอมดวงใจ ด้วยพระบารมี เก้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ที่ Impact เมืองทองธานี กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนนะคะได้จัดงานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมี โดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทน นายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงาน เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงอุทิศทุ่มเทพระวรกาย ประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออนุรักษ์และสืบสานงานหัตถศิลป์ของไทยให้ดำรงเป็นความภาคภูมิใจของประเทศชาติ และประชาชนชาวไทย และเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ รัฐบาลนะคะจึงได้ยึดมั่นเดินตามรอยพระราชปณิธานด้วยความด้วยการสร้างโอกาสอย่างเสมอภาคให้ประชาชนทุกกลุ่มได้เข้าถึงการพัฒนาผ่านโครงการ OTOP ในฐานะกลไกสำคัญในการขจัดความยากจนและต่อยอดสู่ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเชื่อมคุณค่าท้องถิ่นกับความคิดสร้างสรรค์เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและขยายขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับโลกภายในงานค่ะมีด้วยกัน หก โซนนะคะ อาทิโซนเฉลิมพระเกียรติ โซน OTOP คัดสรรและชวนชิม โซน OTOP ออนไลน์ โมเดิร์นเทรดและ OTOP เทรดเดอร์ ศูนย์ศิลปาชีพและศิลปิน OTOP โซนผ้าไทยใส่ให้สนุก และเวทีกิจกรรมและการแสดง ซึ่งงานนี้นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ในช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ที่ Challenger หนึ่งถึงสาม ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจึงขอเชิญชวนประชาชนคนไทยและชาวต่างชาติ ร่วมเลือกซื้อผลิตภัณฑ์คุณภาพจากชุมชน ซึ่งเป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจฐานราก และกระจายรายได้ได้อย่างยั่งยืน